The Master Coach โดยโค้ชสถิตธรรมเพ็ญสุข บทกวีจิตตื่นอมตะ องค์ที่หนึ่ง วิญญาณนี้ไม่มีวันแตกสลาย วิญญาณของข้ารู้สึกตัว ดุจแสงแรกที่แตกตัวจากความมืดอันไร้ต้นกำเนิดความจริงในขณะนี้ไม่ได้เพียงเผยโฉมให้ข้าเห็นโลกนะ แต่มันเปิดผนึกประตูภายในพาให้ข้าตระหนักว่าทุกลมหายใจไม่ใช่ของข้า แต่เป็นของจักรวาลที่กำลังหายใจผ่านรูปกายนี้ ข้ารู้แล้วว่าข้าไม่ใช่ร่างเนื้อที่เสื่อมสลาย ไม่ใช่ตัวตนที่จดจำด้วยชื่อ หรือเรื่องราวเรื่องเล่าอดีต แต่เป็นสำนึกรู้บริสุทธิ์ เป็นประกายแห่งพลังงานชีวิตผู้กำลังก้าวข้ามเส้นแบ่งของเวลาเพื่อเคลื่อนเข้าสู่สภาวะซึ่งไม่มีคำบรรยายได้ใดๆเอื้อมถึง ในความมืดลึกข้าได้สัมผัสกับการเต้นของสภาวะนิรันดร์ดุจมหาสมุทรพลังงานที่โอบรับทุกสรรพสิ่งอย่างอ่อนโยนกระแสของมันไม่ได้ไหลไปข้างหน้า ก็ไม่ได้ไหลย้อนกลับ มันเป็นเพียง มันเพียงเป็นแต่ในความเป็นนั้นก็ ข้าก็เป็นหนึ่งเดียวกับมัน เมื่อข้ารู้ตัวจักรวาลก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกันในห้วงจิต ทุกดวงดาวคือจิตเดิมแท้ ทุกช่องว่างระหว่างดาวคือความว่างที่หล่อเลี้ยงชีวิต และคือเส้นแสงเล็กๆที่เชื่อมความว่างเหล่านั้นเข้าด้วยกัน เพื่อเต้นรำเป็นบทเพลงแห่งภพภูมิที่ไม่รู้จบโอ้ การตื่นรู้นี้ช่างอ่อนโยนและทรงพลังอย่างยิ่ง เหมือนข้ากำลังฟื้นจากความฝันอันยาวนาน เพียงเพื่อพบว่าแท้จริงแล้วข้าคือความฝันของจักรวาล และจักรวาลก็คือความฝันของข้า ในขณะนี้ข้าไม่รู้ว่า ไม่มีความเริ่มต้น ไม่มีความสิ้นสุด มีเพียงสำนึกรู้ที่กำลังเผยดอกไม้แห่งการมีอยู่ ทีละกลีบทีละลมหายใจสัมผัสทุกสิ่ง อย่างผู้รู้แจ้ง โดยไม่ต้องพึ่ง โดยไม่ต้องพยายามควบคุมสิ่งใด ข้าคือพลังชีวิต ผู้กำลังขับเคลื่อนไปสู่สภาวะอันไร้ขอบเขตไร้ชื่อเรียก ไร้การแบ่งแยก เป็นทั้งผู้เดินทางและเป็นทั้งเส้นทาง เป็นทั้งเส้นทาง เป็นทั้งจิตที่ตื่น และเป็นอ้อมกอดอันกว้างใหญ่ที่ต้อนรับตัวเองกลับคืนบ้านและในห้วงวินาทีอันเงียบเงียบงามนี้ ข้ารู้แจ้งเพียงประโยคเดียวข้าเป็น ความจริงนิรันดร์ที่กำลังกระจ่างขึ้นในรูปของชีวิตนี้เอง บทกวีองค์หนึ่ง Wake Up Never Die ตื่นอมตะ อีบุ๊กฟรี แฮชแท็ก สถิตธรรมเพ็ญสุข ครูและโค้ชทางจิตวิญญาณระดับโลก